รายงานพิเศษจากต่างประเทศ เมื่อช่วงค่ำตามเวลาท้องถิ่นของดูไบ วันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมา เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ได้ลงจอดอย่างเงียบ ๆ ที่ท่าอากาศยานนานาชาติอัลมักตูม หรือ ดี ดับเบิลยู ซี ในเขต Dubai South สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ หลังออกเดินทางจากสนามบินดอนเมือง โดยแจ้งจุดหมายปลายทางเบื้องต้นว่าเป็นประเทศสิงคโปร์ อย่างไรก็ตาม จากข้อมูลการบินและแหล่งข่าวในสนามบิน พบว่าเครื่องบินลำดังกล่าว ได้เปลี่ยนเส้นทางกลางอากาศ มุ่งหน้าสู่ดูไบ โดยมีการลงจอดที่ ดี ซี Aviation Al-Futtaim วี ไอ พี Terminal ซึ่งเป็นอาคารรับรองผู้โดยสารระดับ วี วี ไอ พี ที่มีความเป็นส่วนตัวสูง และระบบรักษาความปลอดภัยเข้มงวด รายชื่อผู้โดยสารบนเที่ยวบินนี้ ประกอบด้วยบุคคลใกล้ชิด รวมถึงเจ้าหน้าที่อารักขา และผู้ติดตามที่เคยมีบทบาทในช่วงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยไม่มีการเปิดเผยกำหนดการเดินทางต่อไป หรือวัตถุประสงค์ของการเยือนดูไบในครั้งนี้อย่างเป็นทางการ การเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดก่อนวันนัดฟังคำสั่งของศาลฎีกาในคดีสำคัญ ซึ่งสร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในแวดวงการเมืองและสังคมไทยอย่างกว้างขวาง